ครับสวัสดีครับผมนัทที่ราคาถูกทำเลดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับบ้านไร่ชานเมืองห้า เอาอันนี้นะ มาดูหนึ่งแปลงเดียวแปลงเดียวเลย แปลงนี้นะซื้อที่แถมบ้านซื้อบ้านแถมที่แล้วแต่นะอันเนี้ยเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับบ้านน็อกดาวน์อยู่ไซส์ที่ประมาณนะครับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เอาดูตัวบ้านนี่ก่อนอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าแถมไปเลย แถมไปกับที่เลย นะแล้วเรามาดูกันว่าที่เป็นยังไงที่นะครับขนาดอยู่สองร้อยห้าสิบ ตารางวาสองร้อยห้าสิบตารางวาใหญ่ไหมนี่แปลงมุมนี่ใหญ่นะครับและสวยจริงๆ แปลงมุมนี้สวยจริงๆเลยนะครับสวยยังไงนี่ฮะบรรยากาศประมาณนี้นะครับบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับมีรั้วคาวบอยอะไรให้เรียบร้อยนะครับขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ที่ไหนคุณนะตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทองขับเลยอบตนะพิกัดอบตเลาขวัญเลยมานิดนึงนะฮะใช้คำว่าอบตเลาขวัญนะไม่ใช่อบตหนองประดูนะเพราะอยู่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวิวเขานี่คือวิวเขาทุ่งดินดำนะครับใครซื้อเคยซื้อที่แถวนี้ราคามันโดดไปเยอะนะฮะอ่าเราซื้อที่ราคาถูกไว้อยู่อาศัยมีตังเหลือปลูกบ้านนะมันถูกยังไง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือราคาที่อื่นนี่ได้แต่ที่สองร้อยตารางวาเราแถมไปห้าสิบตารางวาและแถมบ้านน็อกดาวน์ไปหนึ่งหลังไว้ปลูกอยู่เป็นบ้านสวนกระทัดรัดเล็กๆนะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแต่ขอขายเป็นสภาพนี้เราไปรีโนเวทเพิ่มข้างนอกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์และข้างในเรากุอะไรเพิ่มเอาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ให้มาดูที่ดีกว่าเพราะที่มันอยู่ในทำเลสวยเราขี้เกียจยกบ้านไปไหนแล้วนะครับเราขอไฟขอบ้านเลขที่ให้ด้วยนะแปลงนี้นะสองร้อยห้าสิบตารางวา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอ้าแล้วอยากได้ที่เปล่าๆที่เปล่าๆแปลงนี้เอาไปเลยนะครับ นะสองแสนสองหมื่น เก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าจะเอาหนึ่งไร่นะครับมีถัดขึ้นไปก็มีหนึ่งไร่และที่ดินที่นี่นะครับมีเขาเรียกว่าทะเลสาบส่วนตัวด้วยนะครับมีที่ติดทะเลสาบอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปลงเท่านั้นนะครับเจ็ดแปลงนี้ขายไร่ละ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเรายังไม่เห็นเลยใช่ไหมทะเลสาบอยากเห็นมาดูที่ดีกว่าไหมเอาเอางั้นมาโหดไปนะจริงๆมันเห็นแล้วเมื่อกี้ผมเดินผ่านมันอยู่อยู่ตรงกลางที่เนี่ยข้างหลังเนี่ยก่อนถึงต้น ใหญ่เหมือนกันนะประมาณสองไร่กว่าทุกแปลงจะติดน้ำหมดสามารถดูดน้ำมาใช้ได้เพราะตัวบ่อนี่ผมเอาไว้เองครับ ให้ลูกค้านั่นนะและที่นี่ฮะมีปรับถมอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามแสนสองหมื่นสามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทคุณได้ติดน้ำคุณไม่ต้องเสียบ่อในที่นะ มันคุ้มไม่ต้องไปขุดบ่ออ่ะเดี๋ยวมาเดินไปเดี๋ยวจะรู้และเรามีฟรีล้อมรั้วนะอ่ะผมคิดแบบนี้ดีกว่า ใครอ่ะไม่เอาล้อมรั้ว ให้รีบมาจองสองแสนเก้าหมื่น นะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทต่อไร่นะถ้าใครไม่เอาล้อมรั้วนะฟรีโอนให้นะ แบบนี้ไปเลยไหมครับนะเอาขอโทษทีไม่เอาล้อมรั้วไม่เอาโอนนะโอนเอง นะเสียค่าโอนเองค่าล้อมรั้วเองสองแสนเก้าหมื่นเพราะให้เปรียบเทียบใครซื้อ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อหนึ่งไร่นี่นะไม่ต้องแถมล้อมรั้วนะออกค่าโอนให้ผมด้วยนี่เอาไปเลย นะและมันอยู่ใกล้ถนนนะสี่ศูนย์สามห้า นี่เป็นถนนเส้นหลักนี่ตรงหน้าเนี่ยถนนนี่ลงมาร้อยเมตรถึงเลยนี่ที่รถวิ่งลงมานี่ เห็นไหม รถวิ่งมาเนี่ยรถ สั่งแผ่นปูนสั่งอิฐมานี่ เข้ามานี่ถึงที่นี่เลยนะหนึ่งไร่ฝั่งนี้สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแต่อันนี้ล้อมรั้วไปแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทะเลาะอะไรกันแล้ว นะ ดินเป็นดินดำนะฮะเพราะปลูกดีด้วยนะฮะเพราะปลูกดีด้วยเดินทางจากกรุงเทพชั่วโมงสามสิบนาที ชั่วโมงครึ่งนะ แล้วก็มีเซเว่นมีซีเจ นะในตลาด เลาขวัญมันอยู่ใกล้มากก็ถึงเรียกบ้านไร่ชานเมืองใกล้กว่าทุกบ้านไร่ชานเมืองดีกว่า แปลงนี้แถวนี้ที่ดินราคา หกถึงเจ็ด แสนนะต่อไร่เราขายในราคานี้ถือว่าถูกมากๆเอามาจับจองมาฮะไปเก็งกำไรกันมาทำคาเฟ่กันนะให้เป็นเมืองคาเฟ่ตรงนี้ไปเลยนะพอข้างหน้านี่นะเตรียมแล้ว นะเราขายพร้อมที่เลย คาเฟ่พร้อมที่ดินเตรียมไว้นะครับอ่ะศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม เจ็ด ห้า หก หกผมนัดที่ราคาถูกทำเลดีนะครับสวัสดีครับ